ความรักในโลกนั้นนะมีหลากหลายรูปแบบนะในรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือความรักในแบบชายรักชาย ความรักในแบบหญิงรักหญิง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากพื้นฐานของความมีเสน่ห์และความผูกพันทางใจแต่เดิมของเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าเราจะเกิดในวันใดก็แล้วแต่นะ อาจารย์น่ะจะมีเคล็ดลับบอกให้นะในทุกๆวันเกิดประกอบกับการใช้วัตถุมงคลนะที่เป็นสตรีพยากามากล่าวคือเป็นผู้หญิงที่มีแรงดึงดูดทางใจแม้นเพศเดียวกัน หรือบุรุษพยากามาเป็นบุรุษนะที่มีพลังมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศแม้ในบุรุษด้วยกัน ใครที่ได้รับไปบูชาแล้วนะก็จะได้รับเคล็ดลับนะในการผูกจิตมัดใจ เพราะการปลุกเสกด้วยมนต์บันดอกนั้นนะจะมีความพิเศษนอกเหนือจากเสน่ห์หรือความรักทั่วไปก็ขอให้ผู้ที่มีความรักแบบพิเศษนะมารับไปบูชา